สวัสดีครับคุณโอ้ยสัส
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ต้องเอาไมค์เลยเฮียก็เข้าไปเลย
เอาใหม่เถอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับเข้าสู่ล้มบอล Reaction วันนี้นะครับผมรีซอร์ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ล้มบอล Reaction วันนี้ครับ ผมก็มาที่ไหนสัส
มีอะไรฮะทีมงาน
วันนี้มีประตูแรกในการเดบิวต์เหมือนนักเตะคนนั้นเดบิวต์แล้วก็จะมีนักเตะเอเชียที่ฝากประตูสวยๆไว้ในพรีเมียร์
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปแรกกันเลยนะฮะไป สตีเฟน
สตีเฟน
เบิร์กไว
เอ้ยโหลูกนี้เจ๋ง
ลูกเนี้ยแม่งสร้างชื่อมันเลยนะมันย้ายมาค่าตัวเท่าไหร่นะ บาง
และลูกเดียวนะ หลังจากนั้นไม่มีอีกแล้วนะไม่มีอีกเลย
ไม่แต่ลูกแบบเมื่อกี้ผมว่ายิงยากเลยนะ
ยิงยากยิงยากสถานการณ์บีบบังคับแล้วมันท้ายเกมได้มั้ยผมจำได้ผมดูอยู่ด้วยเกมเนี้ย
เป็นเกมแรกแล้วก็ยิงประตู
ครับผม
สวยงามสวยงามเบิร์กไว
เพื่อไป
โอ้โหลูก
ต่อไปแมทธิวลองสตัฟยิงแมนยูเหรอ
นี้โคตรสุดจริง
And set it
ยิงแมน
เดบิ
to
ยูเหรอ
วต์มันออกมาเลยเหรอเกมแรกเลยเหรอ
Longstaff! It's their own boy!
โอ้ยยี่สะใจจังวะ
นะเขาร้องเพลงอ่ะ
Dream debut!
ไม่ต้องร้อง ไม่สวยเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าไอ้นี่มันพี่ใช่ป่ะ คนพี่ไอ้น้อง
พี่หรือน้องวะน้อง
ชอนลองสตัฟ
แต่เป็นเกมแรกเลยเหรอมันเล่นมาก่อนเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
เกมแรก
ในพรีเมียร์
ไอเกมแรกมันรู้สึกว่า
เกมแรกในพรีเมียร์
อ๋อ
พี่มันจะลงก่อน
เออใช่แล้วพี่มันไม่ได้ลงเกมเนี้ยมันลงโอเค
แมทธิวลองสตัฟ นะฮะเจ๋งเจ๋ง
ยิงแมนยูซะด้วยนะฮะ
คริสเตียนสตัวนี่ไอ้นี่ก็แก่แล้วนะ
มันเล่นแบ็คป่ะเนี่ย
เล่นหน้า
เฮ้ย
But it's Middlesbrough who strike first, and
ตัวนี่
โอ้โห
how?
เล่นหน้าวะตัวเนี้ย
That is a
โอ้โหยิงดีว่ะ
joyful strike
อุ้ยไหวป่ะได้ตัวนี่เนี่ย
from Christian Stuani.
แต่ไม่ใช่โดนะแต่โค้งๆนิดนึงเฮ้ยแต่สวยป่ะสามเหลี่ยมเลย
นะ ยิงสวยเลย
ดีดีดี
ยิงยากนะเมื่อกี้นะ
วิ่งมาแล้วยิงเลยถือว่าสุดยอด
ไปต่อ เซกิโอคุนากุเอโร่
นี่สมัยก่อนเลยใช่ป่ะเนี่ย
โอ้นี่แม่งตั้งแต่ปี
เกมแรกของแมน
2011 อ่ะ
2011
ซีเลย
อุ้ย
Aguero! Oh, he can't stop that.
ลูกฮุกเหมือนกัน
It gets even better on his
ฮะ
อ๋อนี่เกมแรกแมนซิตี้ในพรีเมียร์
debut
แมนที่
ด้วย
for Sergio Kun Aguero.
คุณเล่นในพรีเมียร์อ๋อ
ยิงมิเชลฟอร์ม
โหยิงแบบลูกไม่ใส่เลยอะเต็มข้อสวยงาม
ดี ไม่แต่คุณเนี่ยมันเอาจริงๆคือมันเก่งมาตั้งแต่ ไอ้มาดริดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ดีมาก
แดนนี่โรส
นี่โรสครับแบ็กซ้าย
โดเปิดมา
อย่าบอกว่ายิงเลยนะไม่เอาเฮ้ย
Danny Rose! Oh, what a shot! That's
อุ้ย
ลูกเนี้ยแม่ง
extraordinary!
ลูกเนี้ยคือลูกสร้างชื่อของแดนนี่โรสเลย
It's come 9 minutes into his Premier League debut,
ตอนนั้นไม่มีเขานะตอนนี้เขารู้เต็มเลยนะ อุ้ยโคตรสวยเลย
and he's written himself forever into Tottenham folklore.
เยอรมันนะ
ดูดิ คือมันไม่ได้สูงย้อยนะแต่แม่งแบบมันแรงจนแบบยกมือไม่ทันอ่ะ เชี่ยโคตรสวย
สวยจริง สวยจริงสวยจริงสวยจริง
สวยมาก เฮ้ยอันนี้อย่าบอกนะ
Neville,
เฟเดริโกมาเช
อ๋อไม่ใช่
Macheda.
ดา
อ๋อ
Nice drag back.
ไอ้นี่ก็ลูกเดียวเหมือนกันเลย ป่ะ
Comes out though via
แล้วก็ลูกสอง
หลังจากนั้นแม่งก็หาย
Villaboot to Giggs.
เฮ้ยมันยิงอีกลูกสอง
เลย
ลูกมั้งแต่ลูกที่สำคัญ
Macheda with a good turn. What a moment! The 17-year-old has
แล้วก็เป็นแชมป์อะไรเงี้ย
ไม่แต่
won it for Manchester
ลูกนี้คือแม่ง
แล้วลูกสวยมากลูก
United.
มันโปรตุเกสใช่ป่ะ
สวยมาก อันนี้เนี่ยยิงแบบเนี้ย
Well, what a goal that is, I've got to
อิตาลี
อิตาลีผมนึกถึง
tell you, that this is top, top class.
ปิยพงษ์ผิวอ่อน
ไหว
ลูกเก่งเลยคือแบบว่าหันหลังให้ประตู แต่รู้ว่าประตูอยู่ไหน turn จังหวะเดียวปุ๊บยิงเข้าเลย
แล้วของรีซอร์นะ
โคตรเก่ง รีซอนจะเป็นลูกเดี๋ยวมีเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนี่มันมีในนี้แหละมันมี
หันหลังให้ประตูปุ๊บ ดีดิน
อย่างนี้
ดานนี่เวลเบก
ลูกไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย
Oh, that is
ที่อันนี้คลาสสิกเลย
เฮ้ยเขายิงดีนะ
magnificent!
ขนาดมัน เลี้ยงยองบอลรู้สึกดีเลย
What a way to announce your arrival on the Premier
ทำไมบอลเกี่ยว
<laughs> มันยิงได้นะ
League stage. Take a bow, Danny Welbeck.
ไอ้ลูก ประหลาดประหลาดมันทำได้นะ
ค่อย
ไอ้เหี้ยลูกแชงว่ะโคตรเจ๋ง
สวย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 
ปลายเท้านิดนึงลูกนี้แบบว่ายิงไม่ค่อยเต็มข้อเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเข้าข้อ
ตั้งแต่ดูมานี่มีคนที่เกิดคนนี้ก็คืออากูเอโร่นะ
หลัง <laughs> จากนั้นมัน
หลังจากนั้นแม่งก็ไม่เกิดเลยนะ
เละเทะแต่เวลเบกมาเกิดที่บ้านเรานะ ที่จะคึงแล้วโดนเท้าออกอ่ะเย้แม่งโคตรเก่ง
โอ้โหยิงปัญญาอ่อนที่ฝ่าย ไป
ไป
โอ้ยสตานิชโอ้ย
วิ่งสวยมาก
ยุคเชลซีใหม่ๆของเสี่ยหมีป่ะเนี่ย
เออใช่ใช่อันนี้
ใช่
โอ้โห
นี่ไงก่อนอะไรนะ ที่มีแดน โกเตสกี
เสียหมูเสียหมู
เสี่ยหมี
<laughs>
ตอนนี้เดโซ
Super Mario
เนี่ยดิมาติโอยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
with a stunning strike
เฮ้ยเจ๋งลูกนี้โคตรดีเลยทักษะดีมาก
on his Premiership debut.
โครเอเชียอะไรเนี่ยจำได้
สไตล์แบบว่าเบอร์บาตอฟอะไรพวกนั้นนะแบบ
พวกดาวซูเคอร์พวก
โคตรบอลอ่ะเออ
อะไรพวกเนี้ย
เจ๋งเจ๋งลูกนี้ดีลูกนี้ดีถือว่าดี
สวยสวยสวยไป
เปาโลบานโชเป้ว่ะไอ้นี่ชอบสเต็ปแม่ง
เปาโล ไอ้นกกระยาง
ไม่ได้เร็วนะแต่แม่งแบบแยกมันไม่ได้อ่ะ
เยี่ยแต่งตัวอย่างเอกชัยสำเร็จ
<laughs>
One jump.
ก็โอ้ย
เฮ้ยแต่ลูกนี้เคยผมจำได้แล้วเคยเห็น แม่งเลี้ยงไปดื้อๆอย่างเงี้ย
Well, it's a leggy start, but what an
ตอนนี้อะไรนะดาร์บี้ป่ะ
ใช่ดาร์บี้
effective start. What a goal!
อันเนี้ยคือต้องด่าให้หมดเลยพวกคีนพวกฟิลเนวิลพวกเนี้ยเนี่ย
เพราะอะไรไม่ถูก
He has announced himself
ก็ ปล่อยมันมาตั้งแต่ครึ่ง สนามพี่แล้ววิ่ง
in English football
ล่อๆมา
in the grand manner.
อาจจะเพราะว่าคิดว่า
คิดว่าน่าไม่อันตราย
ยังไม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่อันตราย
แต่ก็สวย
แต่สวยมากตรงนี้
ครับ
ถือว่าใช้ได้ เชลเลอร์ว่ะ
วัด โอ้92เฮ้ยแม่งยิงลิเวอร์พูลกูนี่หว่าเนี่ย
ทำ เฮ้ยเฮียว่าไม่ใช่คริสตัลพา
Shearer,
เลซ
he scored on his debut!
มึงเทนะ
Alan Shearer, Britain's most
มึงนะกูรู้ เลย
เฮ้ยเชลเลอร์ยังเด็กอยู่เลยว่ะโคตรเด็กเลยอะ
expensive footballer, starts to repay the fee
แต่มันยิง
with that cracking volley.
เยอะมันยิงลูกแบบใบไม้ร่วงโคตรเก่งเลยเฮียสวยแดนนี่โรสครับ
ไม่รู้สวย
แบบหูเวอร์เลยอะแดนนี่โรสอะ
ผมเหรอผมชอบลูกมาเคด้า
อ่ะพลิก turn แล้วยิงปั่นโค้ง
คือ พลิกเธอก็ยากเลยใช่ป่ะแล้วอายุแม่งน่าจะ18ทั้งนั้น
ๆใช่
เด็กมาก
เด็กมากเด็กมาก
โอ้โนเนมมากอ่ะไม่มีใครรู้จักเลย
แล้วยิงแบบ
ไขว้ปุ๊บเสร็จยิงแม่งคลาสสิกคลาสสิก
ยิงลูกสำคัญด้วยเป็นแชมป์
ชอบมาเคด้ามาเคด้า
โอเคผมแดนนี่โรสครับ
ไปอันต่อไปเลยนะ
เป็น นักเตะเอเชียที่ยิงประตูสวยสุดในพรีเมียร์ เราคัดมา
คัดลูกสวยๆมา
ครับ
โอเค
ใครบ้างไป
มีมินามิโนะอ่ะ
ยังไม่ได้ยิงเลยเฮียยังไม่ได้ลงเลยมั้ง เฮ้ย
เอาจานบักโอ้ยดาบัส
โอ้ ก็อะไร
นี่นะ
He's done it again.
มา
อิรักเหรอ
อิหร่าน
อิหร่าน
เป็นไง
มันจะล่าทำไมเฮีย
มันไม่เคยยิงเลย
พูดถามจริง
นะ ก็สำเนียงตะวันตกตะวันตกออกกลาง
อ๋อภาคบอลแบบว่า ตะวันออก ไอ้สัตว์ตะวันตก
ไม่แต่ว่าลูกเมื่อกี้ผมจำได้พอหลังจากยิงนู่นได้แม่งยิงนะแล้วลูกสวยๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ใช่มันมียิง อะไรวะผมดูอีกครั้งหนึ่งแม่งไปยิงลูกสำคัญมีลูกสวยเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้แม่งยากนะ
เอ้ยดีดีดีมันยิงไกลด้วยโอเคโอ้ยลูกเนี้ย
จักรยานอากาศ
Now,
ผมบอกว่าลูกนี้นะทีเด็ด
Ali to the left.
ซอฮึงมินเนี่ยซอฮึงมินนะฟังดีซอฮึงมิน
Son on a mission to go alone.
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วปัจจุบัน
This is sensational!
เอาเป็นกูนะ
World class!
ไอสัตว์ล้ม <laughs> ไอ้เหี้ยล้มไอ้เหี้ยหมดแรงไอ้สัตว์ล้ม
หมดแรงหมดแรง คือลูกเมื่อกี้ถ้าถามว่าสวยไหมเหรอ
สวยมาก สวยมาก
มันต้องใช้คำว่าแบบ สุดๆเลยอะ
มันไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวอ่ะ
เหนือชั้นด้วย
คือ
มันเหนือชั้นมันด้วย
เทคนิคนะ
เทคนิคทักษะสภาพร่างกาย ความกล้าเหี้ยอะไรไปหมดอะ
คือผมว่ามันไม่เหมาะคำว่าสวยเลยนะ
มันไม่สวย
มันเหมาะกับแบบ แม่งสุดยอดอะ
ต้องสุดยอดใช่ต้องใช้คำว่าสุดยอดเพราะมันหลายอย่างเลยอะแม่งทั้ง
แต่
ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยแม่งสุดยอด
เอาจริงๆอะถ้าคนปกติวิ่งไม่มีบอลเลยนะ
เอ
speed ยังหมดแรงนะ
อ
ไอ้นี่แม่งหู
มีบอลด้วยกูเคยเลี้ยงบอลในหมู่บ้านที่กูจะตายอ่ะ
สี่ ไอ้เหี้ยเลิกเถอะไอ้ปัญญาอ่อน เลี้ยงบอลหมู่บ้านจะตาย
ไปเรื่องต่อไปนะ
พี่ไดโนชินากาตะมาตอนไหนวะเนี่ย
Nakataru hits it!
โบตัน
อุ้ย
And he crowns his day!
มันตอนไหนวะทำไมกู จำไม่ได้วะ
His first goal for Bolton Wanderers!
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ต้องโทษประตูเนี่ย
ทำไมมุมนั้นน่ะเหรอ
ให้เครดิตเขาหน่อย
อ้าวแต่มันก็ยิง
ไม่มันยิงดีแต่ด้วยความที่มันฉลาดไงมันเห็นว่าประตูยิงแบบนี้คือมันตั้งกำแพงกับเสาแรกแล้วมึงเสือกไปยืนหลังกำแพงอีก
มีไหมที่แบบคนยิงลูก
มันไม่มีหรอก
ยังลูกแบบเนี้ย คือเราเห็นเราก็โหแม่งโคตรฉลาดยิงแต่จริงๆแล้วไอ้คนเตะรู้ว่าเตะไม่ข้ามกำแพงแล้วก็เลยเตะไปทางนู้นแทน
ไม่ทุยไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรจะคิดอย่างนั้นไม่มีเหมือนดัสกรทองเหลาไง
มีไหม เออสวยสวย ทำไม
แม่งจะเตะเหมือนจะยิงเสาแรกอ่ะจะยิงข้างกำแพงแต่แม่งแป๊ก
อ่า อ่า เอารอด
กำแพงกระโดดลอดเข้า
เออ
ไม่ใช่หรอกมันตั้งใจ
ไอ้เหี้ย
คน
นี่เดจาก้า
ไม่ได้
It's Dejagah!
เดจาวูเหรอ
เดจา
Oh,
เฮ้ย
ก้า
glorious goal!
เชี่ยสวยอีกแล้วเหรออิหร่านอีกแล้วเห
โอ้
รอ
Fantastic from Dejagah!
อิหร่านมันเก่งว่ะ
The substitute has done his job!
ก็เนี่ยแม่นสัตว์เวลาเราเจอ
มึงไปเตะบอลที่ไหนวะ
ถึงเจอในเอเชียสู้ไม่ได้
โอ้โหไม่ไหว
มันจะมีธงติดอยู่หลังชื่อนักเตะดูเอาว่ามันเป็นทีมชาติอะไร
อิหร่าน
ที่ไหน
นี่ไงเดี๋ยว
ที่ไหน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยที่ไหน เว้ย
ไอ้เหี้ย
ที่ไหน ถามแบบเอาจริงนะ ถามเหมือนไม่เรียนหนังสืออะ
ที่ไหน
ที่ไหน
เรื่องไปเรื่องไป เนี่ย
ซอนนึงมินเหรอ
ได้
โอ้นี่ยังยิงด้วย
กระชากอีกแล้วเหรอ
Trying to run Jorginho
ให้ดูไอ้นี่โง่เลยดู
and making a great job of it.
ใครวะ เนี่ย
แม่งโคตร
Son
เฮ้ย
โง่ดาวิดหลุยส์อะ
away!
ไม่ใช่ตัวที่ตามคือใครอีกคนนึง อะ
What a fabulous goal!
น่าจะเป็นจอร์จินโญ่วะ
ไอ้ที่จอร์จินโญ่ก็มันยาอ่อน
Lighting up Wembley.
มืออยู่เงี้ยมืออยู่เงี้ย
A truly magnificent individual effort
เนี่ยดู มือ ดัน นะมือเฮ้ย
from the beloved son.
ยังไง
ไอ้เหี้ยมึงจะผลักก็ผลักจะดึงก็ดึง
ไม่ แล้วดาวิดหลุยหมูสับ
ไอ้เหี้ยทุเรศ
เหมือนกูเล่นวินนิ่งแล้วกูกด X ค้างจะเข้าไปแย่งบอลอะแล้วก็ไปเลยอะ เออ
ไอ้แต่โซมีมันเก่งลูกอย่างเงี้ยมันมีความเร็วแล้วไอ้นี่มันดีตรงที่ว่าผมว่ามันกล้าเล่นมันโคตรกล้าเลยใจแม่งได้ไอ้เด็กตัวเนี้ย
เร็วเร็วเร็ว อืม ครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเจ๋ง
เออดีดี มายะโยชิดะ
นี่ซาแฮมตันกระโดดขึ้นโคก
Promoting tries to keep it out.
เอ้ย
It's Yoshida
เฮ้ยซาแฮมตัน
who scores.
นี่ไง
What a hit that was!
นี่คือไม่ใช่เดบิวต์ยัง
มา
ที่มันเป็นกัปตันทีมนะเว้ย
ใช่มันอยู่นานมากอยู่ตั้ง7-8 ปีมั้ง
ทุกวันนี้ยังอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้วย้ายกลับไปละ
ไปไหนอยู่ญี่ปุ่นเหรออ๋อเหรอแต่แม่งเล่นดีนะ
อยู่ญี่ปุ่น อยู่ญี่ปุ่น ดีตัวใหญ่
เออแล้วมันนิ่งมันนิ่งพวกญี่ปุ่นเนี่ย ไปต่อ
ชินจิโอกาซากิ
นี่โอกาซากินี่ทีเด็ด
Tipped by Albrighton.
ฟาดดิ
Vardy going for it.
ฟาดดินี่ไงกูบอกแล้วกูจำได้เนี่ย
Okazaki!
พวกญี่ปุ่นอ่ะแม่งนี่ดีเว้ยยืดหยุ่นมันดี
คือ
Well, a particular thrill for him.
ดูอย่าง เงี้ย ดูอย่างเงี้ยเหมือนตัวไม่ใหญ่
His first home goal.
เหมือน ตัวเล็ก
หนาเลย
เหี้ยแม่งโคตรใหญ่โคตรใหญ่เลยอ่ะ
เออมันหนาเลยพวกเนี้ย
แต่เมื่อกี้ที่ซอพูดก็มีส่วนญี่ปุ่นยืดหยุ่นดี
ใช่ใช่
ผมเคยเห็นแบบมันพับตัว ยังได้อะ
ไอ้สัตว์แม่งไปแต่เรื่องอย่างเงี้ย
พับตัวตะแคง
กูที่กูเห็นนะถูกมันเป็นแบบเฮลิคอปเตอร์เลยนะ
เออ มันมีหมุนก็มี
หมู่นี้เลยนะ
โหเป็นเกลียวเลยอ่ะเป็นแอนตี้แอนเลยสัตว์
โอ้โห บ้านขนม นี่ลีชูยอง
Miscue from Mudge. Delaney's effort hits Johnson.
ยักษ์ครับ
เฮ้ยทีมอะไรวะ
Lee! What a stunning strike!
อ๋อไอ้ตัวนี้อยู่ตรงไหนวะ
อย่าเพิ่งนะไออีชุงยองยองเปียว
Chung Yong Lee!
ไอ้นี่มันเคยไปอยู่อะไรมาก่อนนั่นนี่ปะ
มัน
อียองเปียวอยู่สเปอร์
ไออีชุงยองนี่แม่งคือแม่งไอชุงยองอะไรเนี่ยแม่งมีแบ็คซ้ายแบ็คขวา
มีปาร์คชูยองนี่
เอาเยอะที่หายเออ
ไอ้ยองยองอะนะ ยองยอง
แต่ก็สวยอ่ะ
เออใช้ได้ใช้ได้
อ่ะโอเคไป
ตัวคนต่อไปนี่ผมชอบมาก
นี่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 
เคยอยู่อาร์เซนอลเนี่ยอินาโม โต้
In towards
yes
โคตรสวยเลย
Inamoto! It's three!
ไอ้เหี้ยยิงแมนยูไอ้สัตว์จะสวยเลยหนาล่ะ
เนี่ยห
ซิลแวสไอ้เหี้ยไม่ทัน
ลุยโบมอเต้
ไอ้เหี้ยไอ้อันนี้มาอีกแล้วชื่ออันนี้อิหร่านเหรอ
อ่ะไปที่ต่อไปเลยเหรอ
อันนี้อิรักเหรอ
อัชคัน เวจากาอิรักเนี่ยอะไรก็อิหร่าน
Sidwell for Tojaga.
เอาตัวเดิมปะวะไอ้ตัวเดิมปะ
Tojaga! Oh, what a goal! What a goal!
ไอ้ที่นี่มันเก่งว่ะ ไอ้ทำไมผมไม่เคยเจอมันวะตอน นี้
That is some hit!
และไอ้นี่นะ
เฮ้ยยิงเหี้ยมันยิงดีว่ะ
แม่ งหวีผมอะมันหวีเลยนะแต่ผมแม่งบางสัตว์
มีอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้แต่ข้างหน้าตรงกลางเป็นไข่ไอ้เหี้ยเขาตลกแต่มันยิงดีว่ะมันยิงแบบวางเท้าดีมากเลย
เห็นเป็นเส้นเลยเอ อ โอ้ ลูกเนี้ยผมโคตรชอบ โซฮีเฮือน
It's going to be put in by Seoul.
แม่งอย่างสวย
Quite sure that's what he intended.
เหมือนจะมั่วไปมั่วไม่ได้ทำ อะไรนะ
It opens up for him.
คือไปยิง แม่งเลย
Oh, what a goal! What a strike by Seol Ki-hyeon!
ไม่แต่จริงๆ มันก็จะยิงตั้งแต่แรกแล้วป่ะ
มันจริงไม่ หรอก
That is an absolute screamer!
เออแบบว่าไอ้นี่มันเข้ามาพอดี
โคตรแรง
เฮ้ยแม่งยิงโอ้โหสวยว่ะนี่เต็มข้อมากเลยอันนี้เทคนิคดีมาก
โอ้ย
เชี่ยเจ๋งว่ะ
ลูกเมื่อกี้ผมว่าสวยมากนะ
อุ้ยแต่ผมว่าสวยหลายลูกนะ ทักษะการเอาเข้าไปทำแล้วยิงเนี่ยไม่เจ๋ง
ไป อีกแล้วเหรอซอนมินอีกแล้วเหรอ
Son. Oh!
ไอ้นี่แม่งน่าจะเป็นตำนานของ
It's a carbon
เกาหลีใต้
เอเชียของ
copy!
เอาจริงแม่งคือโรนัลโดเอเชียนะทรงมันคือ
นี่แหละ เออทรงมันใช่เลยอ่ะ
ทรงมันเป๊ะมาก มันเหมือนโรนัลโดมาก
นี่มันตัดผมล่าสุดนะ
เลือก
โอ้โหเลือกยากที่เป๋งเลยอ่ะแม่งยิงสวยเพียบเลย
ถ้าต้องเลือกเหรอผมว่าก็ต้องซอนฮึงมินลูกแหวก80หลา
ไออาร์เซนอลนะ
แต่ว่า
เออใช่
ถ้ายกลูกนั้นออกไปนะผมชอบอะไรนะ
โซคีเฮือน
จานบักตีลังกาผม
อ๋อจ้ะ
ฮะลูกไหนวะ
จานบักลูกแรกเลย
ลูกแรก
ตีลังกาในเขตโทษเลย
ไม่สติมีไหมเนี่ยสติ
อิรักหรืออิหร่านนะ
สติ
อิหร่าน
แต่ผมชอบซองเฮอร์มินแหละไอ้ลูกอีกลูกหนึ่งที่กระชากผ่านได้เป็นหลุย
อ๋อเชลซี
ที่มันโง่ๆอ่ะเอ
แต่ก็สวยสวยสวยนะฮะ
อ่ะโอเค
อแม่ง เยอะว่ะแม่งชอบเยอะว่ะ
อ่ะ ใช่ใช่มึงชอบเยอะอยู่แล้ว
ไอ้ลูกยิงเหรอ
ผู้หญิงอ่ะ
จะให้ดูอ่ะได้เล็กไปให้ดูปะล่ะมีคน
ไม่เอาไม่เอาไม่ดูไม่ดู
ไอ้พูดแล้ว
คุณผู้ชมนี่เป็นล้มบอล Reaction ในสัปดาห์นี้นะที่นำมาฝากกันฝากกด
ไม่ดูหน่อยอ่ะด้วย
subscribe กันด้วยนะฮะ
ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับกับล้มบอล
แล้วก็
Reaction
กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งไว้ด้วย
กระดิ่ง
ก็ฝากด้วยนะฮะแล้วก็ subscribe ไว้ด้วยแล้วก็มีหลายคลิปที่ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับใครชื่นชอบก็ฝากคลิปดีๆไว้แล้วกัน
ทุกสัปดาห์มีแน่นอน
จากวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เจอกันสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของล้มบอลนะฮะตอนนี้เนี่ยล้มบอลของเราเนี่ยนะร่วมมือกับ
ยังไงกัน ครับ
Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วยล้มบอลนะฮะ subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
subscribe เสร็จต้องกดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อมาแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม